วันนี้เราไปทำบุญกัน ที่วัดกลางนะครับ กับวัดโบสถ์นะครับ ตอนนี้เราจะไปวัดกลางก่อน พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคครับ แล้วครับวัดกลางเนาะเดี๋ยวเรา เข้าไปไหว้พระกันก่อนเนาะ แล้วก็ ไปขอพรไอ้ไข่ นะครับ ขอพรไอ้ไข่แล้วก็ให้อาหารเต่าให้อาหารปลานะข้างแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ <coughs> โอเคครับ หลังจากเรากราบพระเสร็จนะครับ เราก็จะขึ้นมากราบ องค์ใหญ่ที่อยู่ข้างบนนะครับ นะวันนี้เขาเรียกว่าวัดกลางนะครับวัดกลางนะข้างบนสวยมากนะครับ หลวงพ่อนรสิงห์ นะครับแล้วก็มีบทคาถามี นะครับให้กราบแล้วก็ขอพรนะครับแล้วก็มีจุดให้ทำบุญนะครับแล้วก็มี ตรงนี้ครับเป็นวัตถุมงคลครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ที่ท่านปลุกเสกไว้นะครับเนาะ แล้วก็ รุ่นย้อนยุคนะครับเนาะที่ทางวัดเขาได้ สร้างขึ้นมาเพื่อจะให้ คนที่มาเที่ยวนะครับได้ บูชาเพื่อทำบุญ เอาเงินไป นะครับบูรณะวัดนะครับเนาะก็วัดกลางตรงนี้นะครับเนาะ ก็ มีวัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อด้วยนะครับปี2460นะครับเป็นรูปถ่ายนะครับแล้วก็เป็นพระต่างๆเนาะ นะครับอย่างที่เห็นนี้นะครับเนาะใครที่ชอบทั้งด้านวัตถุมงคลเนาะ นะครับเนาะ นะครับหลวงปู่หรำนะครับเกสโรนะครับเนาะอันนี้ก็มีเลี่ยมทองให้พร้อม นะครับเนาะก็ ใครที่ชอบทางด้านวัตถุมงคลเป็นของสะสมนะครับเนาะ ก็ลองมากราบมาไหว้ขอพรดูครับนะครับวัดกลางนะครับ เนาะนะครับแล้วก็มีรูปนะครับ เนาะก็ น่าศึกษาน่าสะสมครับแล้วก็น่ามาทำบุญครับ เนาะ ก็ ถวายสังฆทานก็ได้นะครับแล้วก็ปิดทอง นะครับ <coughs> นะครับเนาะก็ อันนี้น่าจะเป็นองค์ แท้นะครับองค์แท้เนาะคนก็มาปิดทองทำบุญ กันอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะก็ <coughs> ใครที่จะมาก็เชิญ มาได้เลยครับวัดกลางนะครับเข้า GPS แล้วก็ มาได้เลยนะครับเนาะ อันที่ หลวงพ่อหลำนะครับ เนาะ เป็นรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อหลำ นะครับเนาะ ก็หลวงพ่อหวน นะครับเป็นอดีตเจ้าอาวาสเหมือนกันนะครับเนาะ
ไม่ใช่
นะครับ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวง
ที่วัดนี้ก็มีที่ให้อาหารปลาเนาะ ที่ให้อาหารเต่านะครับใครที่มาก็ มาทำบุญเนาะ นะครับทำบุญแล้วก็ให้อาหารปลาให้อาหารเต่าเนาะ
ดูดิเต่าทางนั้นทำไมมันไม่ไปอ่ะ
นะครับ นะครับเนาะ
ทำไมเต่าทางนั้นมันไม่ไป
แล้วก็มี ไอ้ไข่นะครับมีไอ้ไข่ด้วย มีไอ้ไข่ให้เรามาขอโชคขอลาภนะครับเนาะ นะครับก็เป็น ศาลากลางน้ำนะครับ
วางตกช่องนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับเมื่อกี้ผมก็กราบไหว้สักการะขอพรละ นะครับเนาะ ก็มีของมาแก้บนนะครับ เนาะ ของมาแก้บนนะครับแล้วก็ดอกไม้บูชาน้ำหวาน นะครับขอได้ไหว้รับนะครับเนาะ ก็ ใครสนใจผ่านไปผ่านมาก็เชิญมาร่วมทำบุญกัน นะครับเนาะ ก็อันนี้ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับเนาะก็ นะครับอันนี้ นะครับมีโชคมีลาภให้มาดูด้วยนะครับใครชอบก็ลอง เอาไปเสี่ยงดูนะครับ แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะ อันนี้เขาไม่บอกว่างวดไหนนะ ก็น่าจะเป็นงวด16นะ ครับเนาะอันนี้ก็เป็นของ แก้บนเนาะก็เป็นของเด็กเล่นพวกปูนปืนพวกชุดทหารอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ มีรูปหลวงปู่ทวดนะครับเนาะ นะครับตรงนี้ก็มี ธูปที่ก็มาจุดเนาะ นะครับเนาะก็ อันนี้ก็คือธูปนะครับธูปที่ผมหยิบมานะครับหยิบมาแล้วก็จะจุด นะครับจะจุด ให้ดูว่าเป็นเลขอะไร นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลย นะครับ ว่าจะได้เลขอะไร แล้วแต่ดวงนะครับอันนี้ นะครับผมก็หยิบมาเลยละอันไหนอยู่ข้างบนผมหยิบ จุดติดไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเสียบกันนะครับ ครับเราก็มาเสียบปึ๊บรอดูครับว่าเป็นเลขอะไรครับ ต้องรอดูครับเผื่อมีโชคด้วยกันครับผม <coughs> เนาะ อันนี้คือผมหยิบมาเลยนะครับ ผมหยิบมาเลย ก็อธิษฐานขอแล้วล่ะ <coughs> นะครับ เนาะเดี๋ยวสักพักก็จะ พอละลายหมด ก็จะเห็นเป็นเลขนะครับว่า เป็นเลขอะไรเนาะ นะครับ ก็ถือว่ามาทำบุญแล้วก็มาเสี่ยงโชคเนาะ นะครับเนาะ นะครับเสร็จจากตรงนี้ก็เดี๋ยวไปให้อาหารเต่าต่อ นะครับอาหารเต่าอาหารปลา นะครับ เนาะ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ รออีกแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับสองตัวมาแล้วครับเหลืออีกตัวหนึ่งครับรออีกแป๊บหนึ่ง อึดใจเดียวครับ นะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชค นะครับก็ แล้วแต่ดวงแล้วกันนะผมก็ ขอแล้วก็มาจุดนะครับก็ไม่ได้ว่า อะไรก็อย่างที่เห็นละ นะครับก็อยู่ในถาดแล้วเนาะมีหลายอัน เราก็ไม่รู้ว่าจะได้เลขอะไร นะครับ อึดใจเดียวครับอึดใจเดียว นะครับเริ่มเห็นลางๆแล้วครับยังไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรครับ เนาะก็ ใครที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลาภนะครับเผื่อมีโชคเนาะด้วยกัน นะครับ อ้าวเลขอะไรครับเนี่ย เหมือนจะเป็นเลข เหมือนจะเป็นเลขเหมือนเลขข้างบนนะครับ ผมว่านะ น่าจะใช่ครับผม โอเคครับ เนาะ ได้เลขแล้วนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับใครชอบก็ลอง ดู นะครับ ใครชอบก็ลองดูครับเลขนี้แหละ นะครับคนก็มาไหว้ขอพรกันต่อเนื่องอยู่นะครับเนาะ ก็ นะครับขอพรขอโชคขอลาภนะครับ ขอโชคขอลาภแล้วก็มาดูครับนี่ครับแผงลอตเตอรี่อยู่หน้าเลยครับ ชอบเลขไหน นะครับ ชอบเลขไหนก็ ที่จุดได้เมื่อกี้ <laughs> มีเปล่า <laughs> นะครับมีอยู่ 4-5 แผงครับตอนนี้ นะครับ เนาะ
ถ่ายรูป ถ่ายไปไหนถ่ายรูป
อ๋อถ่ายเอาไปลง
ลงไหนลงเฟซ
ครับ ให้เพื่อนๆเขาดูเผื่อเขาจะมาทำบุญครับผม อันนี้มาขายทุกวันใช่ไหมครับเนี่ย เนาะมีรางวัลใหญ่เข้าไหม
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยเหรอ เมื่อไหร่ครับ
งวดที่ออกอะไรสอง แข็งไหนนี่รางวัลที่หนึ่ง
แผงนู้น
สองอะไร2 2 6 2 8อะไร
อ๋อ ปีที่แล้ว เนาะ
ต้นปีใส่มา
เนาะก็แม่ค้าบอกว่ามีรางวัลที่หนึ่งครับอยู่ที่นี่ครับ งวดที่ออก628มั้ง
ออกใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ 880 803628อ่ะ
นี่ครับแม่ค้าเขาบอก 803628นะครับ
ค่ะ มีค่ะ
ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีโชคที่นี่หรือเปล่า
เชื่อเห็นไหมมันออกแผงนี้แหละ นี้เลยหนูจำได้แม่นเลย
ครับผม นะครับก็ลองดูครับเสี่ยงโชคกันไปคนที่ชอบ นะครับเนาะแล้วแต่ดวงเนาะดวงใครดวงมัน
เอาไหนอันสี่ใบเท่าไหร่ปะ
นะครับ
500จ้ะ
484 มีไหมครับ
84
ครับ
หนูมีแต่สอง
เดี๋ยวหนูดูก่อน มีแต่
284
984
984เนาะ เมื่อกี้จุดได้484 484เอา984ก็ได้ครับ
984เหรอคะ
2ใบใช่ไหมครับ
2 ใบค่ะ
โอเคครับผม ครับ เดี๋ยวซื้ออาหารไปให้เต่าหน่อยครับอันนี้ใส่หยอดเลยใช่ไหมครับ อ๋อครับผม แต่อ๋อถ้วยละ20ตะกร้าละ20เนาะครับผม ครับเดี๋ยวไปให้อาหารเต่ากัน นะครับ นี่ครับ
จะให้100ก็ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ครับผม เนาะ มีที่ให้อาหารเต่าด้วยครับทำบุญแล้วก็ทำทานครับเต่าอะไรไม่รู้ครับเต่าแล้วก็ปลาครับ นี่ครับมาเพียบเลย เต่ากินอะไรเนี่ยอ๋อกิน แตง นะครับ ดูครับ เขาก็กินของเขาเนาะ นะครับ นี่เจดีย์กลางน้ำ นะครับ เต่าเพียบเลยครับ นี่เต่าอะไรไม่รู้ นะครับ ใครว่างก็มาทำบุญได้ครับที่วัดกลาง นะครับเนาะคนก็ทยอยมาเรื่อยๆ นะครับมาทำบุญแล้วก็ขอโชคขอลาภกับ ไอ้ไข่วัดกลางนะครับเนาะผ่านการ ที่ผมเข้าไปเมื่อกี้นี้ นะครับ นะครับแล้วก็ให้อาหารปลาให้อาหารเต่า นี่ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับที่นี่ นะครับต่อไปก็จะไปอีกวัดหนึ่ง นะครับ เนาะ กินให้อิ่มกินให้อิ่ม เอา นะครับ ดีครับดีดีโอ้ยปีนกันก็มีครับ ปีนกันมานะครับ โอ้โยนไปให้มันกินก็ได้ นะครับ อย่าเอามือไปแย่ใส่ปากมันนะครับมันงับปากนะครับ งับมือนะครับ เนาะ เต่าเพียบเลยวัดกลางนะครับเนาะนี่เจดีย์อันนี้ก็คือเจดีย์กลางน้ำนะครับเนาะ ไอ้ไข่อยู่ เขาสร้างเจดีย์กลางน้ำให้นะครับไอ้ไข่นะครับผมก็ไปกราบ ขอพรมาแล้วนะครับเนาะก็ แล้วก็มาทำบุญต่อให้อาหารเต่า นะครับใครที่ชอบก็มาได้ครับมาได้อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยามีทั้งให้อาหารเต่าให้อาหารปลานะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาก็มี นะครับเนาะก็มีนี่ก็เป็นปลานิลมั้งเอ้ยปลานิลตัวเล็กเนาะแต่เต่าจะเยอะอยู่นะครับเต่า นะครับ นะครับเพียบเลย นะครับ คนก็มาขอพรเรื่อยๆนะครับนี่วัดไอ้ไข่วัดกลางนะครับ เนาะ
โอ้
เนาะ
ช้าเหลือเกินป่ะ ไปดีป่ะ
ครับ ป้อนครับป้อน เชิญครับอ้าวเชิญรับประทาน
ใครก็ไม่ตก เอ้ยเฮ้ย
นู่นครับอาหารปลาครับ ครับ ครับฮะ กินใหญ่เลย คิดว่าเต่าจะกินผักบุ้งเต่ากินแตง นี่ครับนี่ครับอยู่นี่แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม เดี๋ยวมาให้อาหารปลา นะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยาต่อนะครับ อุ้ยปลาอะไรวะนะ น่าจะปลาสวายนะ ครับอ๋อ เนาะ นู่นครับนู่นนู่น ปลาอะไรเนี่ยตอนนี้ปลาอะไรปลาหางแดงฮะ อุ้ย โยนไปกลางๆหน่อย ปลาสวายมั้งนั่น
น่าพาแทนมาเนี่ย พาแทนในคลิป
ปลาเพียบเลยครับ เขาล้อมเหรอเขาล้อมไว้ด้วยเหรอล้อมคอกเหรอกลัวปลาหลุด นะครับก็เป็น เชิญมาปิดทอง นะครับไหว้พระขอพรหลวงพ่อนรสิงห์นะครับ หลวงปู่รำนะครับเนาะ ที่วัดกลางแล้วกันนะครับเนาะ ใครมาใครผ่านไปผ่านมานะครับ วัดกลางนะครับเข้า GPS ได้เลยนะครับเนาะ ก็ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนาะ ก็ รู้สึกว่าหลวงพ่อนรสิงห์ท่านก็จะ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นจุดที่เรา นะครับ ประชาชนในแถบนี้ท่านนะครับก็ศรัทธานับถือกราบไหว้นะครับเนาะ นะครับแล้วก็มีที่ให้เรา จุดธูปเทียนทองนะครับจุดธูป นะไหว้จากข้างล่างนะครับ ไหว้จากข้างล่าง ไหว้จากข้างล่างนะครับ ไหว้พระจุดธูปเทียนเสร็จนะครับก็ขึ้นไปปิดทองด้านบน นะครับด้านบนก็มีบันไดนะครับเนาะ ขึ้นไปนะครับเนาะขึ้นไปถอดรองเท้าแล้วก็ นะครับเนาะ